สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แดดจ้าจ้านะจ๊ะ แดดจ้าจ้าจ้า วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้ว เร็วเหลือเกินนะคะ วันวันหนึ่ง วันนี้ทานนี้จ้า ผัดกะหล่ำแล้วก็มีตีนมีขาไก่ แล้วก็มียำกิมจิ แล้วก็มีหอยจุ๊บจ้ะนะคะ ทานข้าวสวยจ้า ทานข้าวเหนียวไม่เป็นไม่ได้ข้าวหลามละแย้เลยนะคะ ข้าวเช้าจ้า หอยจุ๊บจากพี่สาวจ้า ผัดกะหล่ำกับตีนไก่ของคุณแม่จ้า ส่วนของอีฉันนั้นยำกิมจิกับพริกจ้า นะจ๊ะ อยู่บ้านก็ดีอย่างนี้นะ อยู่บ้านก็ดีอย่างเงี้ย มีญาติพี่น้องก็อย่างเงี้ย ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวอ่ะ มันไม่มีอย่างเงี้ย อร่อย แซ่บอยู่เด้อ ลมแรงมาก อืม อร่อย เราเติมน้ำเข้าไปแล้วมันอร่อยมาก ที่จริงรสชาติ ที่จริงรสชาติเข้มข้นมากเลย แล้วก็อีฉันก็เติมน้ำเข้าไปหน่อย ว้าว แซ่บ แซ่บเลย ไว้เมมเต็มอีกแล้วค่ะทุกคน เมมคือเต็มเร็วแท้ เมมเต็มเร็วมาก อร่อยอ่ะ วันที่ยี่สิบแปดวันพ่อ วันนี้วันที่ยี่สิบหก เมื่อวานผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าวันนี้ไปพัฒนาหมู่บ้าน เมื่อเช้าเห็นหมดผู้ใหญ่บ้านแต่งตัว ชุดอาสาด้วยไม่รู้ไปพัฒนากันที่ไหน
吃饭，
เออ吃饭怎么样？
我吃了，
可装哎？
呃，做旁边哈。
啊。
กลิ่นพริกหอมมาก เมมเด้งใกล้เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย